ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ่อกับสาวดอย
ลอลิงสิ สะกดด้วยลอลิง
นาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะ นะคะพอมาถึงแล้วก็มาทำบุญอันนี้นะคะ นี่ค่ะเขียนชื่อลงไปเนาะค่ะ
เขียนให้ไม่ได้เหรอ
พี่สาวเนาะค่ะ พี่สาวนะ อันนี้ก็คือของสาวดอยเนาะค่ะนี่ค่ะ
ขอไข่อะไร
อันนี้ก็คือนะคะพี่สาวนะคะ พ่อกระสร้างด้วยกันเลยค่ะกับลูกชายของเพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือเป็นผ้านะคะผ้าห่มพระธาตุพนมนะคะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเพิ่นสิห่มขึ้นไปจนฮอดยอดปลายนะคะยอดปลายของพระธาตุพนมนะคะ นะคะเนี่ยเราก็มาเขียนชื่อเราลงนะคะในแผ่นผ้านะคะมันถึงเวลาเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็สิเอาขึ้นไปเลยค่ะห่มพระธาตุพนมเนาะค่ะ เดินมาก็มาเจอสาวน้อยเป็นตาฮักสองคนเนาะค่ะ นี่ค่ะ หนูมาทำอะไรคะ หนูมาทำอะไรคะ เออ อ่ะสวยๆสวยๆสวยๆ น้องน่ารักมากเลย ต่างชาติก็มาเด้อค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ ต่างชาติก็มาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะองค์พระธาตุพนมเนาะค่ะ อำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้น อย่างแน่นอน
เป็นวัดพระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะคู่บ้านคู่เมืองมั่นดลละค่ะ
เชิญพี่น้องที่จะร่วมบุญพิธี
หลายศตวรรษเลยนะคะ
อัญเชิญพระธาตุ
อยู่ตรงยอดพระธาตุพนมนะคะ
ลงไปสบู่ทะเล
เลี่ยมด้วยทองคำนะคะหนักหลายกิโลนะคะมีประวัติอยู่ด้วยค่ะ
ไม่เกิน 8 นาฬิกา 30 นาทีเชิญจากนี้
ผู้ใดมีโอกาสก็แวะเข้ามาท่องเที่ยวเนาะค่ะ
เราจะพิธีแบบอุปคุต
นะคะแวะเข้ามานมัสการได้เด้อค่ะนี่ค่ะ
อัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาปกสบู่ทะเล
นะคะ อยู่ที่อำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมเนาะค่ะเพราะว่าเฮาน่ะสิใกล้สปปลาวนำเนาะค่ะ
ซึ่งไม่ทราบเป็นพิธีสาธารณะหรือ สบู่ทะเล
บ้านพี่เมืองน้องเพิ่นก็เข้ามาสักการะนะคะแล้วก็มีญาติโยม
ท่านจะร่วมเชิดชู
จากหลายๆทั่วทิศเลยล่ะค่ะหลายจังหวัดมาเที่ยวเนาะค่ะอยู่หม้องนี้เนาะค่ะ
จุดธูปและขอเชิญร่วมทำบุญกัน
นะคะนี่ค่ะมีผู้คน มากมายเนาะค่ะ เข้ามาเนาะค่ะ มาไหว้มาสักการะเนาะค่ะ มีโอกาสก็มาเนาะค่ะ มาได้เลยนะคะนะคะ
ให้รวยรวยเงินไหลทองทองไหลมาคิดค้างไม่หมดจบไม่เป็นให้เป็นผู้ชนะทั้งสี่ทิศทรัพย์สมบัติไหลมาเทมาทั้งสี่ทิศปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จดังใจหวังด้วยอานุภาพพระบุราคธาตุทุกประการ
นี่คือแผ่นผ้านะคะแผ่นผ้านี้ก็คือ เพิ่นสิไปห่มนะคะ ห่มพระธาตุนะคะองค์พระธาตุทั้งเทิงเนาะค่ะ นะคะ เป็นองค์ที่ว่าเพิ่นสิเอาไป แผ่นผ้าผืนนี้เพิ่นสิเอาไปห่ม ธาตุนะคะ
เอาน้ำกรวดไปดินไว้ใต้ต้นคูณตรงนี้เด้อต้นคูณที่พ่อหลวงรอ9 ปลูกไว้
จากพี่น้องที่เคยเห็นเป็นพี่น้องจากสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาว
นี่เด้อค่ะเป็นผ้านะคะผ้า
เหมาทั้งวัน
ที่จะไปห่มองค์พระธาตุเขาเรียกประเพณีว่า
เห็นศรัทธาพี่น้องจากฝั่งซ้ายก็เหมือนศรัทธาพี่น้องที่มาวันนี้
แห่ผ้าห่ม อุปคุตเนาะค่ะ
ย่ำอยากมากก็อยากมากแต่พี่น้อง
นี่ค่ะเพิ่นก็เขียนเนาะ
ฝั่งซ้ายนี่ เขียนซื้อครับนามสกุลจ้า พระเจ้ามานอนขึ้นยามมื้อเช้าใส่บาตรทำวัดเช้า ยามมื้อเช้าย่างกลับเป็นแถว มันเป็นความภาคภูมิใจอย่าง
อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเนาะค่ะ
บุรพลว่าย้อนใจตัวเล็กมันเศร้าหาทั้งหลังคือบ่เห็นหมองย้อน
ประเทศจีนก็มาเนาะค่ะ
ช่องหย่อนอยู่ด้านข้าง กระดาษแผ่นนี้มีใครบ้าง มาร่วมมาทำมาสร้างกับเรา ในครอบครัวของคุณบุญเชิดสอนตั้งเจ้าองค์จากมหาสารคามพร้อมครอบครัว100 บาทสาธุ งานมัน สารคามเดียวเลย เรื่องห้องมันเลย ท่านผู้เฒ่าเนาะหาบุญ กระดาษมันนี่เด้อ จากสารคาม มาร่วมทำบุญ ครอบครัวเพิ่นครอบครัว รวมแล้วคนละ100 บาทสาธุ คุณวันดีวงขัน คุณดวงพรอินทรวัฒน์คุณอดิเรกธรรมบุพรธุระ
จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแหน่เด้อค่ะเพื่อสิได้มีกำลังใจคลิปต่อๆไปส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะบ้านพี่เมืองน้องของเรานะคะฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำนะคะที่ให้การสนับสนุนติดตามสาวดอยชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดนะคะมื้อนี้ไปแล้วค่ะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยไปแล้วค่ะค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะกดกระดิ่งติดตามเพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสวัสดีค่ะ